เขาว่ารถสีดำมันดูแลยากบ่เป็นตาเอาบ่เป็นตาซื้อ มันแมนความเขาบ่พี่น้องนะครับ ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี มีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นนะครับ พี่น้องครับ มาเบิงรถครับ นี่เลย X Series สี่ประตู เกียร์ธรรมดาโตเตี้ยนะครับ เขาบอกว่าสีดำมันดูแลยาก ยากอีหลีบ่เห็นบ่มันขี่ลุยฝนมาพี่น้อง แป๊บเดียว ขี้โคลนขี้ดินเต็มเลยนะครับผมนะดูได้ยากอีหลีนะครับ เพราะว่า สีเวลามันโดนมันโดนขี้ดินแล้วมันขี้เลนะครับ แต่เบิงถ้าเปรียบเทียบกันกับสีขาวนี่มาจากกรุงเทพกรุงไทยคือกันนะครับ เห็นบ่สีขาวมันยังเห็นความเป็นขาวๆยังบ่ปานใดถ้าเช็ดถ้าล้างออกมันก็งามแม่นบ่สีนี่เช็ดล้างออกมันก็งามนั่นล่ะมันสีรอมันดูคม แต่ว่าถ้าบ่ล้างบ่หยังฝุ่นล่าฝุ่นมันเกาะเต็ม โอ้ยบ่เป็นตาเบิงขี้ห้าขี้ห้ายเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เลยว่าสีดำมันดูแลยาก เขาบอกคอยนิยมแล้วเวลาขี่ไปโดนไม้เคียไม้เป็นห้อย ห้อยเป็ด ห้อยไก่ห้อยตีนแมวนะครับ มันเป็นริ้วเป็นรอยมันเห็นสีขาวชัดเจนนะครับอย่างสีขาวโดนขีดโดนข่วนมันก็ยังเป็นสีขาวได้ล่ะเพราะเนื้อมันเป็นขาว แต่อันนี้พอเวลาขีดมาปุ๊บเนื้อมันเป็นข้างในอ่ะมันเห็นสีข้างในนะครับ มันก็บ่งาม เขาก็เลยว่าบ่มักสีดำเพราะว่ามันดูแลยากแม่นความเขาอีหลีบอนะครับ พี่น้องโต้แย้งเถียงมาแน่นะครับ มักบ่ล่ะสีดำนะครับคันนี้เป็น X Series สี่ประตูมาใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับแม็กใบพัดนะครับครอบเบรก Brembo ใส่แม็กจัดทรง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี โคตรหล่อโคตรสวยนะครับผม เปลี่ยนยางใหม่ๆนะครับ ยางเก่าอยู่หลังรถยางใหม่ใส่ให้แล้ว ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีจอกล้องถอยนะครับ X Series ไฟแตกนะครับ ไฟบางพีแตกบ่เป็นหยังข่อยสั่งมาให้แล้วนะครับข่อยสั่งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวข่อยให้สั่งเปลี่ยนเห็นบ่บ่ต้องห่วงนะครับข่อยมี safety ให้เจ้าเสมอ เจ้ามาออกบางพี่นะครับมองไหนแตกมองไหนบ่ดี เจ้ามาเบิงเจ้าเห็นนะครับ เจ้าติเจ้าบอกได้ แต่ถ้าเจ้าบ่เห็นข่อยเห็นข่อยเปลี่ยนให้ทันทีคือกันครับบ่ต้องรอเจ้าบอกนะครับ เบิงภายในพวงมาลัย multifunction หกเกียร์หก speed หน้าจงหน้าจอนะครับ หลังโครงหลังคาสวยๆ เดี๋ยวล่างเฮ็ดความสะอาดให้เลขไมล์หลักหมื่นโล X Series สีดำหล่อดำดุแบบบ่เกรงใจผู้ใดนะครับผม เอาไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับพี่น้องแผ่นเพจเดิม สวยๆ เอาไปฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีฮอดหน้าบ้านป๋ายะจัดให้นะครับผ่อนหนึ่งหมื่นเด้อเป็นกำลังใจป๋าพิมพ์ให้กำลังใจพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แจ๋ว